คนท้องมีสัญญาณแบบนี้ที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที หรือควรพบคุณหมอทันทีค่ะ สัญญาณแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในตลอดการตั้งครรภ์ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าช่วงท้องอ่อนท้องแก่ก็แล้วแต่ถ้ามีสิ่งเหล่านี้รีบไปนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือการมีเลือดออกทางช่องคลอดค่ะ ถ้ามีเลือดออกในช่วงท้องอ่อนก็อาจจะเกิดภาวะแท้งไหมท้องลมไหมหรือว่าท้องนอกมดลูกไหมครรภ์ไข่ปลาอุกไหมอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ ถ้าเลือดออกมากขึ้นก็ควรที่จะรีบพบแพทย์รีบวินิจฉัยรีบหาสาเหตุรีบรักษาค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือมีอาการปวดบั้นท้องที่ถี่ขึ้นแรงขึ้นค่ะ ไม่สนใจนะคะว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ ถ้ามีการปวดบั้นท้องถี่ขึ้นแรงขึ้น ถ้าอายุครรภ์น้อยๆก็อาจจะเกิดภาวะแท้ง ถ้าอายุครรภ์เยอะมาหน่อยแต่ยังไม่ครบกำหนดคลอดก็อาจจะเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ หรือถ้าอยู่ในภาวะคลอดครบกำหนดแล้ว นั่นก็เป็นอาการเจ็บครรภ์จริง เป็นอาการที่จะคลอดก็ได้นะคะ เจ็บครรภ์ท้องปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้นนะคะ นั่งพักนอนพักไม่ดีขึ้นไม่หายไป อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ อาการที่สามนะคะก็คืออาการที่ลูกดิ้นน้อยลงนะคะ ในคุณแม่ที่ท้องแก่ขึ้นมาก็คือประมาณไตรมาสที่สาม เจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ ถ้าลูกของเราดิ้นน้อยกว่า สิบ ครั้งในหนึ่งวัน ตั้งอกตั้งใจนับแล้วนะนับยังไงก็ไม่ถึง สิบ ครั้งในหนึ่งวัน ต้องรีบพบคุณหมอนะคะ ต้องไปฝากครรภ์ก่อนนัด อาจจะต้องได้อัลตราซาวด์หรือตรวจสุขภาพทารกในครรภ์หรือการทำ เอ็น เอส ที ค่ะ เพราะว่าทารกในครรภ์นะคะ เราบางครั้งเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับการอัลตราซาวด์หรือได้รับการตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ ถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้รีบไปโรงพยาบาลเลยนะคะ เพราะโอกาสที่จะเกิดอันตรายกับตัวของคุณแม่เอง แล้วก็ทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ